เด็กหญิง
วรัญญา
วรัญญา
สุรเสียง
สุรเสียง
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น
น้องลีน่าค่ะ
น้องลีน่าค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงบรพัฒน์ธิดาชื่อเล่นชื่อน้องขิงค่ะ
ดีดีดูกล้องดีดี
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิชาพรเพียงค่ะ
ชื่อเล่นน้องฟอนค่ะ
ชื่อเล่นน้องฟอนค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพินิดาไทยเสนาค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเลมอนค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพินิดาจาระชื่อเล่นชื่อน้องปืนค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชื่อราหาไดเสียงค่ะหนูชื่อเล่นชื่อน้องพลอยค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณดาวหมวดตังชื่อเล่นค่ะ
ชื่อเล่นน้องจูเนียร์ ชื่อเล่นน้องจูเนียร์
ชื่อเล่นน้องจูเนียร์
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
เอาละครับ